กรณีองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือองค์การค้าของสกสค ลงนามคำสั่งเลิกจ้างพนักงานและเจ้าหน้าที่องค์การค้าสกสค เนื่องจากประสบภาวะขาดทุนต่อเนื่องมานานกว่า สิบห้า ปีจึงจำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงานและเจ้าหน้าที่เพื่อปรับปรุงอัตรากำลังและผลประโยชน์ตอบแทนให้สอดคล้องกับภารกิจทำให้ต้องเลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่รวม เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนั้น ความคืบหน้าในโซเชียลมีเดียได้เกิดกระแสแชร์คลิปจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รวมพลคนรักองค์การค้าของสกสค ที่ระบุข้อความว่านี่หรือคือผลงานที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันคำสั่ง เทคนี่หรือคือผลงานที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันแฮชแท็กคำสั่งอัปยศ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอเป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาที่สำนักงานองค์การค้าคุรุสภาลาดพร้าวเกิดความวุ่นวายขึ้น เนื่องจากมีการแจ้งปลดเจ้าหน้าที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนโดยไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าเพราะประสบภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปีทำให้เจ้าหน้าที่บางรายที่ทราบข่าวร้ายถึงกับโวยวายร้องไห้ บางคนเป็นลมล้มไปกับพื้นเพื่อนๆต้องเข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาลกันวุ่นวายบรรยากาศเป็นไปด้วยความโกลาหล
เราต้องไปสู้กับมัน เราไปสู้กับมัน เราไปสู้กับมัน เราต้องไปสู้กับมัน พอแล้วนะ